เบิ่งเนี่ยเวลามันมาคักๆครับพี่น้องเสียหายขนาดเด้น้ำไหลแห้งอยู่ได้ครับพี่น้อง รอบก้อนนะพิลึกกว่านี้ครับพี่น้องนะความกว้างของน้ำยังเลี้ยวไปเห็นขาวเวินเวินปลาเพลอน้อนี่ ปลาเสริมครับพี่น้องงามขนาดเลย โอ้ปลาขอครับมากินปลาเข็งโอ้เลี้ยวลงมาว่ามีได้แนวถือครับ มีได้ยามสองมือมันได้แนวถือบ่สนะมีได้กุ้งบ่ฮะ พอได้กอย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอามายามเบ็ดครับเสื้อเบ็ดเหยื่อปลาเข็งไว้ประมาณ20 กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้อง จะอยู่หนองสองห้องแน่กับน้ำยั่งครับพี่น้อง ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับเอามาแต่เช้าจังหน่อยครับมื้อนี้ก็ได้ ถึงยานฝนตกกับปานนั้นครับ ตกไปตาดนึงแล้วล่ะมีแห้งครับพี่น้องตกลิน ไปพี่น้องไปรุ่นเด้อครับ เสือเบ็ดเหยื่อปลาเข็งครับมื้อนี้ อยู่หนองสองห้องก็มีหลายหลังดอกครับ3 4หลัง5หลังนี่แหละ กระเทิงโต่งพ้องเลยครับเสือโต่งไว้มีได้ยามสองมือล่ะมีได้ออกมาหน้าครับ ยามเบ็ดแล้วพุ่นละครับยังเรามายามเพื่อเบิ่งหามันได้แนวถือครับพี่น้อง ไปยามเบ็ดซะก่อนมาละซอยก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องทงให้ทงนา หลังแรกคือนิ่งเถอะเนาะพี่น้องมีคือเด้นี่ เอ็ดโกโดอยู่เบ็ดใหม่ครับพี่น้อง เอ็ดเบ็ด ขันยาวขันใหญ่กว่าเก่าว่ามันเวลาไปเสียบ อยู่น้ำยังมันนั้นมันมีวิตตะฟังครับพี่น้อง มีวิตปลายหญ้าละเอียด รุ่นใหญ่กว่าเก่าโอ้มีร้อนเลย เราได้ฮื้อซะก่อนละครับพี่น้อง เมื่อนาจังเรามาเสิร์ฟใหม่ กันมีฮื้อปัญหามีได้เวลาเอามายามครับ โอ้ เสียบดินทำเนี่ยครับขันบักยาวเลยได้บาทนี่1.70 เมตรครับความยาว เสื้อเหยื่อปลาเข็งครับพมีถือครับหลังนี่ จังทารุณหลังนาเด้อครับพี่น้อง นะครับเสือไว้แถวๆระวัง คู่กลางนะเนาะปลา ติงดีๆมังกรท้อนี่ครับพี่น้องมันมาซ่อกินปลาซิวบ่นี่นะ มันเป็นท่ออัน ลอดคู่กลางครับนี่ น้ำไหลออกมาแล้วปลามันมาซ่อกินปลาซิว โอ้คันได้แนวมาเซ่อขึ้นว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง นี่มองนี่ก็เซ่อไว้หลังนึงครับพี่น้อง คือบ่หลังนี่ก็มีติงๆอยู่ สงสัยเรามีได้แนวถือแล้วพี่น้อง เอา ตายพี่น้องถือยุ่มน่ะตายแล้วครับ โอ้ปลาคอครับมากินปลาเข็ง โอ้ตัวงามอยู่เด้ครับพี่น้องมันตาย ถือปลาคอตัวนึงแล้วครับพี่น้องโอ้เหลียวลงมาว่ามีได้แนวถือครับ เห็นนิ่งๆมีติงมีนิ่งมันตายครับ ตัวนึงแล้วครับพี่น้อง ซื้อเหยื่อปลาเข็งไว้20 กว่าหลังนี่แหละครับ เอาขึ้นไปปลดทางเทิงพุ่นละ คือ มีที่ห้องเผลอมันคือตาย ตายเซ้ยพี่น้องคำแม่นั่นกันละ สวยงามอยู่ครับมีตายใครแต่ว่ามีทันเน่าครับแข็งเกเรอยู่ ตัวนึงแล้วครับพี่น้องเอาทารุ่นต่อเด้อครับ อยู่หนองสองห้องยามเบิดแล้วครับพี่น้องบัดนี้เรามายามอยู่น้ำยั่งครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเวลามันมาคักๆครับพี่น้องเสียหายขนาดเด้ อันนี้มีแม่นาพอน้อยดอกครับเป็นหน้าของพี่สาวเอากบประตูน้ำเสย <laughs> กบน้อยอยู่นี่ครับพี่น้อง คันแท่หน้าหาดปุ๊ดเลยล่ะครับเวลามันมาคักๆดินทรายก็ขึ้นไปถมน้ำปลาเข้านำครับ ทรายออกมาแต่น้ำยั่งพุ่นละครับพี่น้อง กอไผ่ ลงไปได้น้ำกับ2-3 กอแล้วล่ะครับพี่น้อง มีอยู่ได้ครับ คือว่าหาไผ่มันละยึดไว้ก็มีแม่นครับต้นยูคาก็มีอยู่ครับพี่น้อง ละนี่ละนาดลง หน้าติดลำพะยังนี่โอ้เวลามัน มานักๆนี่เสียหายเลยครับพี่น้อง ฮะยามเบ็ดบานนี่ เสือไว้อยู่น้ำยังก็ประมาณ10 กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้อง หลังแรกมีคือครับปลาเข็งยังฟวงหลังอยู่ หลังนั้นคือ ดินพังลงบ่คือเป็นจมๆลักษณะคือดินพังลงครับพี่น้อง คันว่าถือป่าคือมีแม่นนะคันเบ็ดมันแห้งไหมครับ โอ้ <laughs> ขี้ดินมันโยดลงครับพี่น้องปลาเข็งยังอยู่ เดี๋ยวมาที่แรกดีเจอเมื่อเห็นมันอยู่ต่ำๆแม่นแล้วละมาสนะ มาเบิ่งแล้วมีแม่นครับพี่น้อง คือดินมันทรุดโตลงก็ต่ำลงไปนำครับคันเบ็ด <coughs> มีถือครับพี่น้องนะ โอ้ น้ำไหลแห้งอยู่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่ครับมีขึ้นมีลง ยืนอยู่ลักเก่า เอาจังทารุ่นหลังหน้าเด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งน้ำยังเวลามันมาหลายๆกันแนวนี้แหละครับ แต่มีซับรอบก้อนนะครับรอบก้อนนะพี่ลึกกว่านี้ครับพี่น้องนะความกว้างของน้ำยัง เวลามันพังทลายเข้ามานั่นธรรมดาเลยครับพี่น้อง เบิ่งคักๆแล้วมันมีแม่น้ำอยู่ครับพี่น้องมันน้ำหึนครับ เอ๊ะว่าเบ็ดคือจมต่ำ ที่แท้มันน้ำหึนพี่น้อง เดี๋ยวมาที่แรกมันปลาถือเบ็ดบ่ว่าคันเบ็ดคือต่ำที่แท้มันน้ำโทมครับ นี่ก็หอนไม้ไหลเข้ามาติด <coughs> มีได้แนวถือไปเลยบ่พี่น้องเลยห้อง ทางพื้นบอก เยื่อพันร้อนอยู่ให้มีได้แนวถือครับพี่น้อง ล้างนั้นก็ละคือเดียวมีติงมีหนิง ถอนคันนี้ก่อน เดี๋ยวมาที่แรกเห็นคันเบ็ดต่ำๆว้าวถือป่าบ่สัน ที่แท้มันน้ำเหือนหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีคือดอก มีติงติงอยู่นะ แม่นอีดี มีดีแนวถือครับพี่น้องเยื่อพันร้อนอยู่เด้ แต่ว่าปลาพันมี ก็ ร้อนครับพี่น้อง น้ำเหือนหลายกว่าเก่าครับ ยังอยู่สองสามหลัง มีถือแล้วก็มัดซิดแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ ยามท่มระเบิดแล้วได้ครับพี่น้อง มันก็ได้ปลาข้อตายตัวเดียวแต่ว่าหลังนี้ถืออยู่ครับพี่น้องเลี้ยวไปเห็นขาวเวินเวินปลาเผลอน้อนี่ โอ้ยปลาเสริม ตัวน้อยๆคือมากินอันเบ็ดหลงบักใหญ่ได้วะ เบ็ดเบอร์20ปุ่นนี้ครับพี่น้องกับปลาฉลาม ปลาเสริมตัวน้อยๆหนึ่ง ก็นี่น้อยก็ดอหรอกวะมาคือแล้วก็ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องนะ ถือปลาเสริมครับพี่น้อง ตายแล้วครับพี่น้อง โอ้ อยู่เลาะขอบป่าอยู่ขาโหหน้านี่แหละครับพี่น้อง ติดปลาเสริม ครับพี่น้องตัวปลาเสริม โอ้น้ำยางกว้างขนาดเลยครับพี่น้อง มันพังเฮาครับนี่ ตรงที่ โหหน้าพ่อน้อยที่ถมไปกว้างๆดันเข้ามากว้างบาดนี้ ปลาเสริมครับพี่น้องงามขนาดเลย ต้นอยู่ขานี่ก็ยันลงอยู่ครับนี่ หมอเฮาหมอเฮาแล้วต้นนั้นลงแล้วครับ เห็นแต่ปลายกองลงน้ำยางแล้ว ยามน้ำมาได้หลายก็โอ้พังเสียหายแท้เด้ครับพี่น้องพุ่นนะ แต่ก่อนก็อยู่พุ่นละอยู่ขอบปลายหญ้าเขียวๆพังเข้ามา ต้นนี้คือละมีเลอะละลงน้ำแน่นอน โอ้รุ่นนี้จะคาโตนี่ก็ใครเนาะครับพี่น้อง <laughs> กินปลาเข็งครับปลาเข็งตัวบักใหญ่นึงเต็มท้องผือลือนี่มันไข่เด้ครับ เดี๋ยวปลดเสื้อถุงก่อนครับวันนี้กระพาพี่น้องไปยามโต่งครับยังเหลืออยู่หลังนึงมีทันได้ยามเบ็ดอยู่ไกลๆจังหน่อย เบ็ดยามแล้วละครับพี่น้องได้ปลาสองตัวครับ ปลาคอกับปลาเสริมตัวนึงครับ พาพี่น้องไปยามโต่งยามใส่ก่อนบ้านนี้ <laughs> โต่งพายแยงครับ เสือพายแยงไว้นี่แหละครับ ไม่ได้ยามสองมือมันได้แนวถือบ่สนุก ห้ามกุ้งลักขาดลงไป ถือสันดอพี่น้องเบิ่งจักหน่อยกัน มียำยับปลาซิวน้อยบ่ ยกเบิ่งก่อนเถอะ ห้ามมันได้แนวถือครับพี่น้อง โอ้ขี้ไข่น้ำไหมโอบเต็มอยู่ ไม่ได้กุ้งบ่ พอได้ก้อย น้อยๆก็ยังไข่อยู่เด้ เห็นตัวนึงแล้วครับพี่น้องกุ้ง อยู่ในพายแยงเต้นดองแดงไปบางยา กระท้อนกระท้อนไปให้พี่น้องเบิ่งก่อนอย่างละเอา ปลาซิวน้อยครับพี่น้องนะ ดองแดงดองแดงอยู่ นะเดี๋ยวเราเอาถุงก่อนครับ ได้ไม่ได้ก็ยังละ เอาเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อครับพี่น้อง มีพอได้หมกอยู่บ่แต่มันคือเกิดขี้เยอะจากเราได้จากมีละเบิ่งก่อน ปลาโต่งพาแยงก็มีคือดอกครับพี่น้องขี้เยอะปวนหลาย เลยปล่อยลงหนองสองห้องเลยครับ ได้เท่าสองตัวนี่แหละครับมันนี่ปลาเบ็ด ปลาข้อตายตัวนึงกับปลาเสื่อมตัวนึงครับพี่น้อง พอได้มกอยู่แล้วครับ มกเสือตะไคร้หอมๆทันนี้ ได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง วันนี้ละกลับเข้าบ้านแล้วครับ ลมเป็นหุบจะลมหนาววีวีแล้วได้ครับพี่น้อง กลับบ้านครับพี่น้องบ้านนี่ บ่ละกลับเฮาบ้านคือพ่อพักกระแยงครับมาเก็บผักกระแยงไปเสื่อนมกปลากันนะสนอ มกปลาเสริมกับปลาข้อตายตัวนั้นแหละครับพี่น้อง น้ำแกงขึ้นโทมบางอย่าง มีอย่างงามไปเลยครับพี่น้อง <coughs> ก็แล้วพอได้เสื้ออยู่นะครับนี่ ผักกระแยงครับ ไปมกเสื้อปลาตายสองตัวนั่นแหละครับหอมๆ น้ำโทมแล้วมีงามเซ้ยครับพี่น้อง เบือมันติดขี้ตมขี้ดิน อยู่เพื่อหน้าสร้างถังเพิ่นครับนี่ผักกระแยง อยู่เพื่อหน้าพ่อน้อยมีท่านเกิดครับ ว่ามีเกิดประเทศสองยอดอยู่ได้ล่ะ เอาก่อนครับพี่น้อง น้ำแกงขึ้นมาท่วมมาผ่าตอนนั้นเป็นเบอร์เมาเมามองมองไป เอาพอได้เสือครับ หอมดีเถอะเด้หมกปลาเสือผักกระแยง เอาตืมอีกก่อนมีทันพอเสืออยู่ คือแถวนี้คือสีหลายๆอยู่เนี่ย มันปนอยู่กับกอพักเลยนะครับ ผักตามทงให้ทงนาเขากับแบบนี้แหละครับ อีสานบ้านเฮา เก็บผักกระแยงไปมกเสือปลาหอมๆ เดี๋ยวเมื่อฝนนี่ก็ถือน้ำเหมาะจังหน่อยนี่งามเท่าได้ครับพี่น้องผักกระแยง ถ้ามันได้ถือน้ำเหมาะนี่ เขียวงามสำนี้ก็พอแล้วครับ มกหอมๆ แล่นรถไกล ข้างหนองกุดโกงมาเห็นมะกะทินแก่ห่วยเอาไปกับมกปลากับป่นปลา มีคักอยู่บ่เนาะครับพี่น้องมาเนี่ย เสือตำมะฮุงมันแล้วครับ มะกะทินครับพี่น้อง มะกะทินมะกะเศษเท่านี้ละ นี่เป็นสายพันธุ์กะทินน้อยครับ ครับตำมะฮุงสุดยอดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บผักกับจักหน่อยก่อนเด้อบ้านนี้ นะ มีแต่โพงามๆ เก็บผักมาไว้กับผลกับแจว กับหมกปลามันล่ะครับ ตอนนั้นมีทันได้แก่ก็ดอกบัดนี้พอดีครับพอดีกิน กองลงมาได้ครับ ปกติก็สูงๆไปละพอน้อยก็กองลงมาเอาเคอมัดไว้ครับพี่น้องยังเอาได้ สำนี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเก็บมาแน่แล้วได้วางหันข้างทางแต่มัน คือมีจะแก่ไปเลยก็เลยมาเอาตืมอีกน่าสนุก ครับเอาบ้านบาดนี้พี่น้องเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ผู้หญิงก็สวัสดีค่ะตัวละครับนั่นนะ
ฮะ
ครับคือข่าวของจ้า
ค่ะ
บอกโอ้ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาแนวเสื้อป่าก่อน
พ่อน้อยมาฮอดเรือนแล้วมื้อนี้ จักเพิ่นได้อิหยังห่าวจันจัน
น้ำเงินใหญ่ปลาเรามีค่อยกินด้วย นึกว่ามันลงเมื่อวานก็โอยลงนี่ดิปลาตายตัวนึงครับพี่น้องปลาข้อ นี่กับปลาเสื่อม แล้วพอได้มกมออยู่ดอกอันนี้
ก็ได้เป็นจ้องนั่นแหละ
อันนี้กับปลาเข็งเงือเบ็ดครับมัน ตายก็เลยเก็บมามกเสือเดียวนี้ละมัน
อ้อมป้อมเลยบ่
ได้พักกระแยงมาพร้อมเด้
หึ
ได้พักกระแยงมาพร้อมมากระถินมานำ มากับมกป่า ของอยู่ของกินอีสานบ้านเฮาแนวนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้มีหมานปะเลอครับแต่ก็พอได้อยู่ได้กิน
โต้งเฮาบ่ถูกบ่
ฮะ โต่งบ่ถือปลาซิ่วผัดสะเล่าไปปนเดี๋ยวก็พี่เงอก็เลยเทปล่อยเลย เหนียวแล้วว่าถ้าเอามื้อนะ
มันบ่สวยงาม
<laughs> มีงามไหมจักเรามาเลือกว่าเสลอเนาะพี่น้อง ผักกระแยงมามกเสือป่าครับ ผลงานเช้านี้ก็ได้เท่านี้ล่ะครับมื้อนี้ไปหาอยู่หากินออกไปเสิร์ฟเบ็ด คือเมื่อวานเห็นน้ำโอยลงก็เลยไปเสิร์ฟแล้วผันน้ำเฮือนเสย
อืม
บ่ สำนี้ก็พอได้มกอยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่เป็นกำลังใจมาตลอดครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มกเลยยาย